สวัสดีค่ะทุกท่าน ก็มาแล้วนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางดีๆมาฝากนะคะ คลิปที่2นะคะทุกท่าน มาดูแนวทางชุดเต็มนะคะของนขกนะคะ บนนะคะของหนุ่มขอนแก่นนะคะ งวดนี้ชุดเต็มบนเด่น 73 74 75 76 83 84 85 86 93 94 95 96นะคะ 03 04 05 06นะคะ สำหรับหนุ่มขอนแก่นนะคะนขกนะคะ <coughs> งวดที่แล้วงวดเก่านะคะแอดก็ลงให้วันที่16นะคะก็เข้า98นะคะทุกท่าน มาตามต่อนะคะ ชุด ของหนูน้ำทิพย์นะคะ เด่นบนมาแล้วนะคะ เด่นบนนะคะงวดนี้เด่นบน ชุดนี้เด่นบนนะคะ เข้าดีนะคะ งวดที่แล้วแอดก็ลงให้นะคะ มา478นะคะมา78มาได้ทั้ง ล่างและบนนะคะงวดที่แล้วงวดนี้เด่นมาแล้วนะคะ เด่นมาแล้ว690นะคะ690นะคะทุกท่าน เด่นบนนะคะ มาตามต่อโกสัมพีนะคะ วิ่งบน353นะคะทุกท่าน เด่น31 51 35นะคะโกสัมพีนะคะสำหรับวิ่งล่างก็มาแล้วนะคะ4และ7นะคะ7 4 4 6นะคะ7 8 7 6 7 1 4 8 4 1 4 0นะคะ โกสัมพีนักคำนวณนะคะ ก็ชุดวัดใจ2กพ67นะคะ วัดดวงเม็ดเดียวนะคะก็875 87 85 75นะคะ ก็ตามต่อเอกมหาชัยนะคะ เด่นมาแล้วนะคะ ก็ของแท้นะคะเด่นบน6และ9 2 7 9หลักร้อย2และ4นะคะ6 9 7 9 2 6 9กลมให้เลยนะคะวิ่ง5วิ่งล่างขออภัยด้วยฟัน5เม็ดเดียวนะคะ5นะคะ05 85นะคะเป็นเพียงแนวทางนะคะทุกท่าน ตามต่อแอด วันพฤหัสนะคะสีส้มนะคะ เด่น9นะคะเด่น9นะคะทุกท่าน มาดูแอดประเสริฐนะคะจันทพันธ์รัฐบาลไทยวันนี้ผมว่ามี9กับ2กับ7 7 3โชคดีนะครับเลขออกสูงเด้อว่างั้นนะคะสำหรับแอดประเสริฐนะคะ2พค67นะคะ ตามต่อหนุ่มสุพรรณนะคะ3ตัวนะคะ832 842 932 942 843นะคะ943สำหรับ3ตัวบนแอดหนุ่มสุพรรณนะคะทุกท่าน ตามต่อเด่นล่างแอดเอมมี่นะคะ3692นะคะ ก็มาดูของ คนบางระจันนะคะเด่นล่างคนบางระจันนะคะทุกท่านเด่นล่างคนบางระจันนะคะ มาแล้วนะคะ2พคนะคะ6 7นี้นะคะ ก็มี84 86 87 89 81 28 22 23 25 26 27นะคะ หลัก9ก็มี91 93 95 99 90นะคะหลัก0ก็มี00 02 04 05 07 08นะคะสำหรับเด่นล่างคนบางระจันนะคะ ตามต่อพ่อลึกลับนะคะพ่อลึกลับเด่นมาแล้วนะคะ เด่นมาแล้ว2กพนี้บนล่างนะคะ6 7 8 6 7 6 8 7 8นะคะ ตามต่อยออินเตอร์นะคะขออภัยด้วยไม่ค่อยชัดยออินเตอร์เด่น999 29 492 592 892ก็เด่นล่างเน้น07 27กัน37 67นะคะสำหรับยออินเตอร์นะคะ มาดูชุดนี้กันนะคะชุดนี้แอดไปเห็นมานะคะเข้านะคะแอดจ้าจ๋านะคะชื่อแอดจ้าจ๋านะคะวันที่แล้วเข้า598 5589ขออภัยด้วยนะคะ วันนี้เด่นมาแล้วนะคะทุกท่าน เด่นมามี9ชุดนะคะ781 791 891 782 792 892 127 128 129นะคะ ขอบคุณข้อมูลแนวทางของแอดจ๊ะจ๋านะคะ <coughs> ก็มาตามโตนะคะชุดนี้กันนะคะ มีสี่ชุดนะคะในนี้นะคะ ก็เห็นผ่านๆมานะคะ ไม่ทราบว่ายังไงแอดก็บอกตามตรงว่าเห็นครั้งแรกนะคะ งวดนี้เด่น891 804 573นะคะ3ตัวบนนะคะของ2กพค67นี้นะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์สวัสดีค่ะ